สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ลายน้ำในโปรแกรม Lightroom คือการใส่ลายน้ำในโปรแกรม Lightroom สามารถใส่ได้ครั้งเดียวหลายๆรูป คือใส่ลายน้ำแค่ครั้งเดียวใส่ได้เป็นร้อยๆรูปอะไรอย่างนี้ เผื่อคนที่แบบมีรูปเยอะๆแล้วแบบไม่อยากใส่ลายน้ำทีละครั้งอะไรเงี้ย อ่าก่อนอื่นเรายังไม่มีลายน้ำใช่ไหม เราก็ต้องสร้างก่อน ผมจะสร้างด้วย Photoshop ผมเป็น Photoshop ซี เอส ห้า ค่อนข้างจะเก่า ไป New เลือกหน้ากระดาษของคุณเลย ผมจะเอาเป็น เอ สี่ แนวนอน มาสร้างด้วย text อ่า อ่าผมจะสร้างว่า water mark เนี่ยผมก็จะลบ background ทิ้ง โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ save for web ไม่ต้องเลือกเป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ เพื่อที่จะไม่มี background save จะแบบเซฟตรงที่ที่คุณต้องการได้เลย ผมจะเลือกตรงนี้โอเค นี่เราได้แล้วลายน้ำของเรา จากนั้นเราก็เปิด Lightroom ขึ้นมา คือผมค่อนข้างจะขี้เกียจผมก็ใช้วิธีลากรูปเข้ามาใส่เลย โอเค ได้รูปแล้วไปที่นี้ อ่ะ สมมติว่าเรา แต่งรูปหรือปรับโทนหรือ อะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้ว ก็ให้เรา คุมรูปที่ต้องการจะใส่ลายน้ำไว้นะผมจะคุมไว้หมดนี้เลย ผมจะคุมหมดนี่ด้วยการกดด้วยวิธีการกดชิป ชิปค้างไว้ แล้วก็ ชิปคลิกซ้ายคลิกตรงนี้หนึ่งแล้วก็มาคลิกรูปสุดท้าย แล้วจะคุมไว้ทั้งหมด อย่างเช่นวิธีนี้ ชิปคลิกครั้งเพียงหนึ่งก่อนชิปแล้วก็ คลิกรูปสุดท้ายแล้วก็ปล่อยชิป ปล่อยเมาส์ลง หลังจากนั้นเราก็มา export ผมเลือกเป็น choose folder later เพื่อที่จะ เลือกได้ว่าเราจะเอาไปลงไว้ตรงไหน ให้เลื่อนลงมาเนี่ยด้านล่าง จะเจอ water marking ให้เราติ๊กถูกนี่ที่ water mark แล้วมาเลือกช่องนี้เป็น edit water mark นี่มาแล้วมาเลือกที่ choose นี่คือลายน้ำที่ผมทำมาไว้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ อ่าเลือก เราจะได้ลายน้ำขึ้นมา อยู่มุมนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างสามารถนี่ปรับ เดี๋ยวผมจะทำให้ใหญ่ๆก่อน อันนี้ตัวอย่าง เรามาที่ opacity มันจะทำให้จางและเข้มตามที่เราปรับ ผมจะเอาจางๆนิดนึง อันนี้เป็นขนาด ผมจะประมาณนี้ นี่เราสามารถเลือกเลือกมุมได้นะครับนี่ตามนี้ ส่วนอันนี้เป็นเลือก ซ้ายขวาอันนี้มันขึ้นลง รูปอาจจะใหญ่ไป แต่ลงไปไม่ชิด ลายน้ำผมใหญ่เกินไป เปลี่ยนมุมนี้ โอเคพอเราได้แล้ว เราสามารถเลือกดูรูป รูปที่เรารูปถัดไปได้ที่ผมคุมไว้เมื่อสักครู่นี้ โอเค พอได้แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วก็สามารถเซฟได้เลย อันนี้คือลายน้ำที่เราตั้งไว้ มันสามารถใช้ได้ครั้งต่อไป โดยที่ไม่ต้องมา ปรับว่าต้องตัวเล็กตัวใหญ่อีก ก็ผมจะตั้งไว้ว่า ห้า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  แล้วกัน เพราะผมเป็นแค่ทดลองครับ ไม่ได้ทำจริง เสร็จแล้วเราจะได้นี่ นี่สามารถเลือกได้ หรือว่าจะ edit ใหม่ก็ได้ โอเค Export Export ไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ โอเค รอสักครู่ รอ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  อ่ะโหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็จะได้ มันมันมันจะรวมทั้งรูปเก่ารูปใหม่ อ่ะ นี่คือรูปเก่าที่ไม่มีลายน้ำ อันนี้ใหม่จะมีลายน้ำเก่าใหม่เก่าใหม่ นี่ผมจะได้หลายๆรูปเลย เห็นไหมรูปเก่ารูปใหม่ เป็นวิธีการใส่ลายน้ำทีเดียวหลายๆรูป และเป็นวิธีการใส่ลายน้ำของโปรแกรม Lightroom ห้าจุดหก ด้วยนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้ก็ ก็เอาไปทำตามใช้ใช้ตามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนรู้แล้วก็ สอนคนอื่นด้วย นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ